何？
เอาเลยฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะครับกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะฮะ <laughs> วันนี้เราอยู่กับเกม Cooking Battle เนอะหมุนติ้วเลย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับที่ตรงหน้าของคุณผู้ชมนั่นก็คือน้องดีโดนั่นเองหรือน้องแมงกะพรุนสายฟ้านั่นเองที่เรารู้จักกันนี่ก็จะเป็นอ่า skin นะ skin น้องดีโด skin นี้คือบอกเลยว่าสวยที่สุดนะบอกเลยสวยสดกันงามสวยสุดๆ <laughs> สีฟ้าซะด้วยเออนี่ตรงนี้ก็มีอ่ามีลูกโป่งนะฮะมีลูกโป่ง <laughs> ว่าไงไม่รู้เดี๋ยวทำไมลูกโป่งเสียงมันแปลกๆนะ <laughs> เชิบเชิบเชิบนะน้องก็จะรูปแบบของเชิบเชิบเย้ยน้องก็จะเป็นในรูปแบบของการเต้นไปเต้นมานั่นเองนะฮะรูปแบบเชิบเชิบอะไรวะตัวละครที่เรามีนั้นเราก็จะมี skill ประมาณนี้นะครับผม skill แรกที่เราอัพเลยเนี่ยก็คือเพิ่มระยะการระเบิดของแมงกะพรุนคุณผู้ชมนึกภาพตามเนี่ยเวลาโยนลูกบอลแมงกะพรุนสายฟ้าไปเวลาโดนพื้นปุ๊บมันจะขยายวงกว้างครับมันจะกว้างกว่าปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถือว่าใช้ได้กับด่านเล็กๆแคบๆเขาบอกเลยโคตรเหมาะนะฮะและ perk ที่ผมใส่อันที่สองก็คือระยะเวลาของแมงกะพรุนนั้นเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือนานขึ้นนั่นเองนะฮะก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะก็ไม่ได้แย่นะฮะส่วนอันนี้คือผมเอาไว้สลับในการเล่นไปเล่นมานะครับคือเพิ่มระยะเวลา skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแมงกะพรุนมันนานขึ้นอันนี้บวกอันนี้บอกเลยว่านานโคตรๆแต่ลูกมันจะเล็กไงใช่ลูกมันเล็กมันเลยไม่สนุกนะจัดลูกใหญ่ไปเลยแล้วกันวันนี้ <laughs> ไปเร็ว มาแล้วจ้าโอเค เตรียมไว้เลยครับเตรียมไว้เลยฮะครั้งนี้ที่เราต้อง เออมาต้มก่อนตุ๋นต้มนึ่งต้นตุ้มตุ่มตุ่มต้มนึ่งแน่บอลข้ามเขาเล่นอะไรเนี่ยเอลเอ็ดเวิร์ดอะเอ็ดเวิร์ดกับนีล่าฮะบอกเลยคือก็เป็นครั้งคราวที่จะสามารถขโมยเงินเราได้เมื่อเราเสิร์ฟนั่นเองนะ skill ก็คล้ายๆน้องหนูแฮมสเตอร์นั่นเองนะต้องระวังให้ดีนะ ต้องระวังให้ดีกดป๊าบเข้าไปโดนเปล่า ป๊าบ ไม่โดนไม่เป็นไรไม่โดนไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร เออเอาอุ้ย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 ลืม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 ระวังฮะต้องระวังให้ดี คนข้ามเขาเอ่อมีไอ้นั่นนี่หว่าไอ้นั่นตัวแย่งติ๊บเราไปฮะต้องระวังให้ดี ใช่กด skill ไปเลยหนึ่งที โดนนีล่าเต็มเต็ม <laughs> โอเค วางไว้ก่อนเออใส่สวย ต้องระวังนะครับเออชึบโอ้ตอนนี้แต้มเราถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ที่แปลว่าไม่ได้ <laughs> ไม่นะโอเคสับก่อนเลยครับตอนนี้ปรับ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 เอาวางเอ้ยจะเอ้ยเอ้ยวางทันอู้สุดยอดไปเลยโอเค หยิบมา ปั๊บกด โดนเอาปั๊บโอ้เลยไปไหนวะน่ะโอ้เว้ย <laughs> เลยไม่ไกลเลยอ่ะไม่เป็นไร ต้องระวังให้ดีอย่าเพิ่งเสิร์ฟบอกเพื่อนอย่าเพิ่งเสิร์ฟนะเราคุณสองเกิดนะเพื่อนนะ <laughs> คือพูดดีๆด้วยกันไม่ได้แล้วฮะต้องแบบต้องใช้เสียงแข็งเสียงแข้งอะไรวะเสียงแข็งเสียงแข้งคืออะไรระวังให้ดีอืมใส่ไปก่อนอุ้ยใส่ไม่ทันเพื่อน sorry จะกระจี้หัวใจ อ่ามาเต็มตัวมาเลยสับเลย ปั๊บกด skill ไปก่อนอืม โดนเปล่าไหม โดนโดน <laughs> โดนโดนแล้วล่ะ <laughs> โอ้ no โอเคมาช่วยแล้วเพื่อน I coming อย่า เราไว้ดิถ้าค้างคาวเวลเยอะมันดูดแรงมากเลยนะกด skill ไปหนึ่งทีโดนป๊าบ <laughs> โดนช็อตโอ้โทษโทษเพื่อน sorry sorry <laughs> เฮ้ยยิงมาก่อนโอเคสิบเอสิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่เอาว่ะทันไหมทันไหมวิ่งไปเลยทาเกชิวิ่งไป <laughs> มาแล้วครับกับในการอ่าหยิบปลามาก่อนหันปลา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  <laughs> คืออะไรวะเนี่ยอุ้ยก็จีมา ต้องลงมาอย่างดีเลยนะเพื่อนนะฝั่งตรงข้ามเล่นก็จีครับบอกเลยว่าด่านนี้ถ้าใครเล่นก็จีบอกเลยว่าโคตรโคตรได้กำไรเลยให้ตายเถอะแต่เรากำลังโดนโอ้โหเรากำลังโดน ไม่นะ ทีม โอเคหยิบมาวิ่งเสิร์ฟอืมหยิบมาวิ่งเสิร์ฟก่อนอุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนโดนไปโดนช็อตไป <laughs> เออบอกเลยว่าไม่ธรรมดาหรอกนะเจ้าน้องเออโอ้ฝั่งครับแต้มเก้าร้อยไปแล้วฮะ แต้มเก้าร้อยไปแล้วครับผมเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟให้โดน <laughs> น้องดีโดแขนสั้นโอ้ไม่ no โอ้ no โอเคหันก่อนเลยครับปั๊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 บแต้มถือว่าสูสีถือว่าเออโอเคโอเคเอาเอาเอามาเอาเอาเอาวางวางวางเพื่อนวางเอาเอาเอา
何？
<laughs> โคตรแม่นเลยอ่ะหลบก่อนหลบก่อนมูลค่าพันแปดฮะมูลค่าพันแปดครับผมจังหวะนี้ครับหลบไปก่อนเลยนะฮะเอาเออระวังหยิบกุ้งมาหลบเออชึบแบบดิจิทัลหรือแบบดิจิทัลอย่าแบบดิจิทัลหันไปก่อนเลยแล้วกันแป๊บเสิร์ฟเออเอาหลบ เดี๋ยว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  มันติดอ่ะมันติดเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเอาชึบ จะได้วางเอาเพื่อนโอ้ยวาง เออโดนแยกเยอะ ไม่มีที่ให้วางแล้วเว้ยโอเคสับไปเลยปับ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 อืมมุมกุ้งเต็มจานอร่อยเต็มคำอ่ะใช่แล้วโอเคตอนนี้ปลาพร้อมครับปลาพร้อม เอาไปก่อนเลยหนึ่งทีเอ้ยหลบโอเคหลบระเบิดหลบระเบิดเราข้ามโดนโดนช็อต <laughs> โอเคเสิร์ฟก่อนรีบเสิร์ฟก่อนอืมต้องรีบเสิร์ฟต้องรีบเสิร์ฟเฮ้ยหยิบไม่โดนหยิบไม่โดนนี่โดนแขนสั้นเออโอ้หลบไปก่อนโอเคหยิบจานมาชนได้หน่อยเพื่อนโอเค thank you tea time thank you tea time วิ่งอะปาบเขาให้ตัวเกตโอ้แต้มฝั่งตรงข้ามสองพันสี่ สองพันสี่อะไรวะเนี่ยเอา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  เอออู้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 ต้องฝากแล้วเพื่อนต้องฝากเสิร์ฟแล้วต้องฝากเสิร์ฟแล้วไปข้ามห้าพันปาบเข้าไป ปาบ โอ้บอกเลย <laughs> ตรงข้ามน่าจะเป็นเอ่อแจ็คเวลสิบเนี่ยครับคือฝั่งเราแจ็คเวลไม่ถึงสิบเนี่ยก็เลยไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มแต้มเพิ่มเอ่อเพิ่มเงินใช่เราไม่มีโอ้เสียใจจังเลย oh no โอเคเพื่อนไปเลยหันเพื่อนหันเลยหันเลยช่วยหันช่วยหันแล้วชุบอ้าอย่าอย่านะอย่าเมโรเจ็ดหกห้าสี่สามไปแล้วสองหนึ่งอ่าแต้มห้าพันก็ยังดี <laughs> หยิบจานมาก่อนเลยละกันนะฮะเตรียมพร้อมกับการในเสิร์ฟครั้งนี้เราเจอน้องหมูด้วยนะฮะคืออันตรายอย่างยิ่งเลยมองตรงฝั่งข้ามหันหันสามเหรอ นี่ชินหันสามงั้นหรือ ไม่ใช่น่ากลัวอะไรอย่างนี้นะ อืมทำไมใช่น่ากลัวอุ้ยหมูมันกินคนข้ามกินไปแล้วโอเคส่งเข้าไปโดนปาบ <laughs> เนี่ย ไม่เน้นชนะครับผมบอกเลยไม่เน้นชนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเตรียมไว้ให้เตรียมไว้ให้นะเอาเอาเอาโอเควางไว้วางไว้โอเค สวย สวยงามวางอ่ะเดี๋ยวเออ อันช่วยหันปั๊บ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 อืมใส่จานใส่จานใส่จานเอามาไว้ให้โอเคเสิร์ฟปั๊บโดนโดนแน่ปั๊บโอ้ยไม่โดนนี่ <laughs> เฮ้ยเราลืมทำคูณสอง เราทำคูณสองนะทันปะวะ ทันปะวะทันปะวะ โอเค แล้วชึบหยิบมาให้โอ้วางเออถือว่าทำดีอยู่ทำดีอยู่ ทำดีก็ทำได้อะ <laughs> แต่ทำชั่วง่ายกว่า <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย โอเค มา ป๊าบไปหนึ่งทีโดนเปล่าป๊าบ <laughs> โดนหมูโดนหมูหมูบอกกูผิดอะไรเดี๋ยวเล่นกูจังเลยอ่ะ <laughs> เปล่านะพี่มันจำเป็นต้องทำนะมันจำเป็นจริงๆเลยอ่ะขอโทษนะ <laughs> เออแต้มนำก็ไม่เท่าไหร่นะ เออแต้มนำไม่เท่าไหร่อืมไม่เน้นชนะอยู่แล้วครับเกมนี้ <laughs> ฝาบเอากูปาไปไหนวันนี้โอ้ no โอ้ no ชีวิตไม่นะโอเคสวยสวย สวยงามอ่ะอ่ะอ่ะโอเคเอาเพื่อนเสิร์ฟเลยก็ได้ <laughs> เพื่อนเพื่อนเสิร์ฟอะไรก็ได้นะโอเคช่วยหัดปับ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 เออวงสวิงเราแรงกว่าเว้ยวงสวิงเราแรงกว่าแล้วไงโอ้โหไม่นะ <laughs> เน้นก่อกวนไม่เน้นชนะ <laughs> เอาเลยครับเป็นไงบ้างครับผู้ชมครับสำหรับใจไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ผมเล่นตัวละครอะไรนะฮะที่กวนๆกินเกรียนนะสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะถ้าน่าสนใจผมจะหยิบตัวนั้นมาเล่นนะให้ดูกันนั่นเองนะจ๊ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายครับไปแล้วจ้าวู้ฮู้ วู้ฮู้